ดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นานมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ โอ้ยปิเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
อาการเวียนเทียนก็
สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้แตกปิเลยค่ะเพื่อนๆมัดใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมัดใหญ่มากเลยค่ะ มัดใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะยั่วๆค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ข้าวต้มมัดเรานะคะเพื่อนๆมัดใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆมัดใหญ่มากเลยค่ะยั่วๆค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะยั่วๆค่ะเพื่อนๆอันนี้แตกปิเลยค่ะเพื่อนๆตึงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะข้าวต้มมัดเรานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ น่ากินมากเลยค่ะยั่วๆค่ะ น่ากินมากเลยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ ก็เอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ